燃え上がれ燃え上がれ燃え上がれ Gundam。
สวัสดีครับ คุณผู้ชม แม่ไม่ได้เจอกัน นานอยู่นะ ไม่เป็นไร วันนี้ครับผมมี ของบางอย่างจะมา รีวิวให้ชมกัน หลายๆคนอาจจะได้เห็นผ่านหูผ่านตาไปบ้างแล้ว โดยเฉพาะ หลายๆคนที่ใช้บริการรถโดยสาร รถไฟฟ้า นี่ครับ อันนี้คือ บัตร Rabbit บัตร Rabbit Card Limited Edition ลาย Gundam จริงๆมันมีทั้งหมด 3 ลายนะครับผมจะเป็นลายแซกชาแซกแล้วก็ RX78 แล้วจะมีลาย RX78 อีกลายหนึ่งนะ แต่ผมหาไม่ได้ ผมหาได้แค่ 2 ลายนะครับ แล้วภายในนี้มันก็จะมีเสื้อยืดมาด้วย เสื้อยืดแล้วก็แมสปิดหน้า แมส หน้ากาก เอาไว้ ช่วงนี้กำลังเป็นสิ่งที่ต้องทุกคนต้องมีติดตัวครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ แล้วข้างในมันเป็นยังไง วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูนะครับ เพราะนี่เพิ่งได้มาเลยครับ ตอนนี้เพื่อนๆสามารถหาได้ครับ หาซื้อได้ตาม ง่ายๆที่สถานีรถไฟฟ้าเลยนะครับ ชุดหนึ่งผมลืมไปแล้วผมซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย450มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็จะมีเสื้อยืดข้างในนะครับ เราสามารถเลือกไซส์ได้ เขามีไซส์ให้เราเลือกครับ ตั้งแต่M L XL นะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะดูทีละห่อ ผมเอาจาก RX78 ก่อน ดูจากภายนอกก่อนนะครับ ภายนอกเนี่ยมันจะเป็นซองซิปนะครับ ซีลมาไว้แล้วก็มีเขียนระบุเอาไว้ตรงนี้ครับ Limited Edition แล้วก็ไซส์ L ก็คือเป็นไซส์ที่ผมเลือกมาเป็นไซส์ที่ผมใส่นะ มองจากภายนอกก็จะไม่มีอะไรมาก ก็จะมีบาร์โค้ดน่าจะเอาไว้ยิงตอน ชำระเงินนะครับ ข้างในก็จะเห็นเป็นการ์ด แล้วก็มีบัตร Rabbit ที่อยู่ตรงนี้ บัตร Rabbit ที่อยู่ในนี้ยังไม่ได้ลงทะเบียนไม่มีมูลค่าไม่มีเงินอะไรอยู่ข้างในนะ ยัง การ์ดใบนี้นะครับ แล้วก็มีบัตร Rabbit บัตร Rabbit นี้ยังเป็นบัตรเปล่าอยู่นะครับ ยังไม่มีการเปิดลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ยังไม่มียอดเงินอยู่ในนั้นนะครับสำหรับคนที่อยากจะเติมเงินก็สามารถเติมเงินได้หลังจากทันทีที่ซื้อครับเจ้าหน้าที่เขาก็จะสอบถามว่าจะเปิดใช้บัตรเลยไหมลงทะเบียนใช้ไหมก็ต้องใช้บัตรประชาชนนะครับโอเคเรามาตัดดูกัน ผมจำไม่ได้ว่าเสื้อ มันมีสีขาวด้วยหรือเปล่านะ แต่ผมที่สถานีที่ผมไปอ่ะมันมีแต่เสื้อตัวสีดำฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอ้โอ้แกะยากแกะยาก โอเคเอาบัตรออกมาดูก่อน โอเค นะครับอันนี้มันก็จะเป็นกระดาษนะครับแล้วก็เป็นเหน็บการ์ดเอาไว้ด้านใน การ์ดก็สวยครับพิมพ์สวยเป็น RX78 ที่ ลายกับรูปแบบที่จะเป็นทรงแบบเดียวกับในอนิเมะนะทรงแบบอนิเมะไม่ใช่แบบ เน้นลวดลายเยอะๆเหมือนลายแบบของพวก โมเดลที่เป็น Master Grade หรือออกแบบของ คาโตกิ อันนี้จะเป็นแนว ทรงอนิเมะ แล้วข้างหลังคืออะไรเนี่ยสแกนปั๊บรับเลยเพียงสแกน QR code นี้กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนรอพวงกุญแจทางไปรษณีย์5วันทำการอ๋อ นี่ครับมันจะมีระบุเอาไว้นะ3แบบ3แบบ นะครับอีกลายหนึ่งก็จะเป็นรูป RX78 วิ่ง ซึ่งที่เสื้อยืดก็น่าจะมีลายนี้ด้วยนะแต่สถานีที่ผมไปไม่มี ไม่รู้ว่าที่ไหนมีกันมีใครเจอบ้างบอกนะ แล้วครับอันนี้คืออันแรกนะครับหยิบออกมาอันที่2นี่ครับแมสครับ ก็มีสัญลักษณ์ของ DEX ครับเพราะอันนี้เป็นของลิขสิทธิ์นะครับถูกต้องครับของทาง DEX เขาทำออกมาก็จะเป็นแมสผ้ามีลาย มีสกรีนลายของ Gundam RX78 ไว้ตรงนี้สัญลักษณ์ของ DEX นะครับแล้วด้านข้างนี้ก็มีสัญลักษณ์ของสหพันธ์ นะครับ RX78 DEX นะครับ แล้วก็สหพันธ์ โอเค คราวนี้ก็เรามาดูเสื้อยืดกัน เสื้อยืดก็จะมีสัญลักษณ์ตรงคอที่พิมพ์สกรีนเอาไว้ครับ DGBKK ย่อมาจากอะไรอะ หรือว่าอะไรเนี่ย ทั้งมัน ก็มีแท็ก การ์ดระบุ สัญลักษณ์ของ DEX Dream Express เหรอ โอเคมาดูเสื้อนะครับ เสื้อมันก็ไม่ใช่สีดำซะทีเดียวนะมันเป็นสีกรมท่านะครับของลาย RX78 เป็นสีน้ำเงินกรมท่านะครับแล้วก็มีสกรีนรูป ส่วนหัวเนี่ยป้ายบังสกรีนรูปส่วนหัวของ RX78 เอาไว้นะครับ ก็สวยดีนะครับเป็นสกรีนยาง ด้านหลังก็จะมี โลโก้ ของ Gundam อยู่ นี่ครับดูโลโก้ Gundam ครับ ก็ ผ้าก็ค่อนข้างจะ กำลังดีนะไม่หนาไม่บางเกินไปคิดว่าน่าจะใส่เป็นเสื้อลำลอง หรือเสื้อเอาไว้เดินเที่ยวอะไรเงี้ยน่าจะได้อยู่สบายๆนะ ไม่หนาเกินไปก็จะแสดงว่า ก็แสดงว่าเราก็จะสามารถใส่ได้แบบสบายๆไม่ร้อน นะครับแต่ว่าพอสกรีนลาย RX78 อันเนี้ยกลับเป็นลายที่แบบมีรายละเอียดของ mechanic ค่อนข้างเยอะไม่เหมือนกับไอตัวบัตรนะครับ <laughs> ตัวบัตร Rabbit นะครับจะเป็น RX78 ที่แบบลายอนิเมะเห็นไหมครับจะไม่ค่อยมี detail รายละเอียดที่เป็น mechanic มาก แต่อันนี้นี่ใส่มาเต็มเลยครับ อันนี้ครับใส่มาเต็มครับรายละเอียด mechanic บนศีรษะบนหัวส่วนหัวเนี่ยครับลายเต็มเลย ไม่เหมือนกับตรงที่เป็นตัวบัตรนะครับ ตัวบัตรนี่จะเป็นลายแบบ ทรงอนิเมะ นี่อันนี้ทรงอนิเมะ แต่อันนี้โอ้โหลายมาเต็ม เอาละ จบไปสำหรับ RX78 ไปตรงนู้น นี่ดีกว่าพระเอกของเราครับ พระเอกตัวจริงครับมันต้องอันนี้ครับชาแซกครับผมอันนี้ครับชาแซกนะ ดูแล้วครับดูแล้วครับชาแซกจะเป็นทรงแบบอันนี้เหมือนกัน แบบในอนิเมะครับแบบดีไซน์แบบอนิเมะเก่านะครับผมลายเส้นก็จะแบบดูเป็นเน้นๆโค้งๆสวยครับมุมนี้นี่ปากยื่นเหมือนกู๊บเลยนะครับเนี่ยครับมุมนี้ปากยื่นเหมือนกู๊บ เนี่ยครับมุมนี้นะครับเนี่ยปากยื่นเหมือนกู๊บเลยครับดูไม่เหมือนแซกเลย คราวนี้แหละครับเรามาตัดดูอันข้างในว่าเป็นยังไง เอาละครับมาละครับก็มาที่การ์ดก่อน โอ้ยไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าผมชอบซีออนหรือเปล่านะดูสิ ดูสิครับ สีแดงมันเข้มนะแล้วโลโก้เนี่ย MS06S Saku 2 เนี่ย มันพิมพ์มาด้วยสีทองแบบ rose gold อ่ะสวยเอ๊ะแล้ว RX78 อ่ะ แหมอาจจะเป็นเพราะว่า ผมนี่ใส่ใจกับตัว ของซีออนมากกว่ามั้งของ RX78 จะเป็นแบบเป็น โครเมียมลุงหน่อยเนาะ อย่างนั้นแหละ rose gold สวยกว่าเยอะ rose gold สวยกว่าเยอะนี่ ข้างหลังก็เหมือนกันครับ เพียงสแกน QR code นี้กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนรอรับพวงกุญแจทางไปรษณีย์5วันทำการอย่างนี้เดี๋ยวผมต้องรีบกรอกเพราะมันเป็นพวงกุญแจอะคริลิกและนี่เป็นลายชาแซกด้วยสวยอันนี้พลาดไม่ได้แต่ไหนๆก็มีทั้ง2อันแล้วเดี๋ยวก็คงจะกรอกทั้งคู่นั่นแหละ คราวนี้ก็มาดู ชิ้นต่อไปที่อยู่ข้างในแน่นอนครับ แมสครับ สีดำตัดแดงโอ้โหสวยเหลือเกิน ดูสิ หัวชาแซก ลายแบบ Master Grade มาเชล ตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ของ DEX เหมือนเดิมนะครับ Dream Express นะครับแล้วก็ สัญลักษณ์ของซีออนสีแดงครับโอ้โหสวย สวยสวยสวย โอ้โหแล้วใครจะกล้าใช้เนี่ย คราวนี้มาดูที่เสื้อนะครับ อันนี้เป็นดำเลยครับ แล้วก็ เป็นสัญลักษณ์ ซีออนแล้วก็หัวของชาแซก เป็นชาแซกที่มีลาย mechanic เยอะๆแบบ Master Grade นี่ครับชาแซก เนื้อผ้าก็แบบเดียวกันโอเค สวย ไม่มีอะไรเลยครับอันนี้เราก็แค่ผมเอามารีวิวสำหรับเพื่อนๆที่ชอบนะครับหรือว่าถูกใจอยากได้บ้างตอนนี้ครับยังมีอยู่นะ ตามสถานีรถไฟฟ้านะครับ ตรงที่เราสามารถเดินไปหา เวลาเราจะเติมเงินลงบัตร Rabbit อ่ะนะแล้วอันนี้บัตร Rabbit ก็ใช้งานได้นะหลังจากเราซื้อแล้วเราก็ลงทะเบียนนะครับเติมเงินเข้าไปเอาไว้ใช้เวลาขึ้นรถไฟฟ้าหรือจ่ายค่าสินค้าหรือบริการที่เขารองรับแบบรองรับRabbit Card อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็ แค่นี้ครับไม่มีอะไรละแค่อยากเอาเสื้อมาอวด